สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับพบกับคุณครูนวพล ลาภบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำนะครับคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะครับในหัวข้อความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับในการกระตุ้นให้วัตถุสั่นอย่างอิสระพบว่าทุกครั้งวัตถุสั่นด้วยความถี่ค่าเดิมเสมอความถี่นี้เรียกว่าอะไรก็ตอบความถี่ธรรมชาตินะครับ ข้อที่สองจากกิจกรรมที่ แปดจุดสาม การที่ลูกตุ้มที่มีความยาวเชือกเท่ากับลูกตุ้มลูกใหญ่แกว่งด้วยการกระจัดมากที่สุดเพราะเกิดปรากฏการณ์ใดนะครับคำตอบข้อนี้ก็ตอบปรากฏการณ์การสั่นพ้องนะครับ นี่คือภาพกิจกรรมที่ แปดจุดสาม นะครับ ก็จะมี ลูกตุ้มใหญ่นะครับที่มีความยาวเส้นเชือกเท่านี้นะครับ เมื่อทำให้ลูกตุ้มใหญ่แกว่งนะครับลูกตุ้มอื่นๆนะครับที่มีความยาวเส้นเชือกใกล้เคียงกับลูกตุ้มใหญ่ก็จะ แกว่งด้วยการกระจัดมากที่สุดนะครับ